ค่ะสวัสดี FC แฟนของทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิไปตามพ่อเวนะคะพ่อเวคนเลี้ยงวัวนะคะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นถือเลขประจำนะคะก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอาเลขมาจากไสนะคะก่อนหน้านี้หลายๆ ปีผ่านมานนทิยาเคยทำงานร่วมกันกับพ่อแล้วอยู่บริษัทเดียวกันนะคะ พ่อแล้วก็อยู่ตำแหน่งพ่อบ้านนะคะนนทิยาเป็นพนักงานนะคะ ก็บ่เคยเจอเพิ่นหลายปีแล้วนะคะ ก็บ่รู้ว่าตอนนี้เพิ่นทำงานบ่นะคะ ไปหาเพิ่นอยู่บ้านก็บ่เห็นเพิ่นก็ต้องมาหาเพิ่นอยู่นานะคะเพิ่นเลี้ยงวัวนะคะ ค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทางช่องเลยเด้อค่ะเด้อ ไปไสมาไสก็ขับรถไวบ่ได้เด้อพี่น้องน้ำมันแพงนะคะ นะคะหน้าฝนกับไปยากมายากจักหน่อยนะคะ พ่อเราไปเลี้ยงวัวทางใดเนาะถ้าได้เห็นนะคะ พ่อเวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จังไดคือได้มาเลี้ยงงัวพ่อ
อ๋อมื้อ
ออกงานไป
บ่มื้อนี้หยุดงานครับมื้อนี้หยุดงาน
อ๋อบ่ได้เฮ็ดงานหยุดปกติงานยังเฮ็ดอยู่มันบ่ค่ะบ่ทันได้ออก
ยังเฮ็ดครับยังเฮ็ด บ่ทันออก
เป็นจังไดพ่อสำบายดีบ่
สบายดีอยู่
โรงงานก็ดีคือเก่ามันบ่ค่ะ
ดีคือเก่า
บ่มีโควิดตัว
มีอยู่ฮากะ ก็บ่หลายเดี๋ยวนี้มันจางไปแล้วใครแน่แล้วเศร้าแล้ว
อ๋อ เพื่อนเฮ็ดงานรุ่นเดียวกันออกเบิดไปพ่อ
ออกหมดแล้วบ่เห็นไหมเหลือ
อ้าว เหลือแต่พ่อหลายก็มู
เออ
เอาเป็นหยังคือ ตะกี้บ่ได้เลี้ยงงัวบัดนี้คือล่ำซ้ำเก่าๆได้มีเงินซื้องัวเลี้ยงพ่อ
เออก็ เงินรับจ้างอยู่แล้วพอกินไปอันให้มันนี่แหละ
เงินอันงัวสองตัวนี่บ่เป็นแสนพุ่นติพ่อแม่นบ่
ครับ
ตัวน้อยๆหนูถามนี่ตัวลูกมันนี่จักบาทนี่
เขาว่าเดี๋ยวนี้เขาให้25,000แล้วยังบ่ขายอยู่
อันแม่มันเด้ค่ะ
โอ้แม่บ่ขายว่าไง
ว่าถามซื่อๆอยากรู้ราคาบ่ได้ซื้อดิหนูบ่มีปัญญาดอก
โอ้ เอออัน แม่มันที่อัน40,000
เป็นราคาเนาะงัวเนาะพ่อเนาะ
เออ
อ๋อพ่อสิเลี้ยงไปเรื่อยๆจนกว่ามันหลายๆจังจะขายมันบ่ค่ะ
แม่นแม่น
นะคะ เพิ่นมาเลี้ยงงัวนะคะพ่อเวเฮ็ดงานเฮ็ดกันนำกันกับนนทิยาแต่หลายปีแล้วนะคะนนทิยาออกงานได้ 3-4 ปีแล้วนะคะ พ่ออันคือได้ยินข่าวว่าพ่อถือเลขบ่ค่ะงวดที่แล้ว
เออถืออยู่
เอาเลขมาแต่ไส
เอามาแต่ขอนแก่นน้ำมูขอนแก่นนั่นทำงานนั่นแถวของขอนแก่นครั้ง
บ่ค่ะเพิ่นให้เลขหลายโตบ่ค่ะ
บ่
ให้จักโตงวดที่ผ่านมา
ว่าหันให้ที่อันให้16กับ20
แล้วพ่อซื้อกลับไปกลับมาบ่ค่ะ
เออ
ให้สองคู่เท่านี้
ซื้อให้สองคู่
พ่อก็เลยซื้อกลับไปกลับมา
กลับไปกลับมา
ถือล่างเต็มๆเลย
เออถือร่าง
ให้น้อยเนาะเป็นเลขพระหรือเลขหยังพ่อ
เออ บ่เลขกับเจ้าจักมาใส่ผมกับพอไปผมกับบูจัก
คนลืมกันมันบ่ค่ะ
ครับคนเรื่องกันเคยทำงานอยู่นำกัน
ดาวงวดนี้เพิ่นหายไป
มันจะเพิ่นก็อัน92 29
ให้คู่เดียวถึงวันนี้
เออให้คู่เดียว
9229
เออ
เพิ่นบอกว่าเป็นบนเป็นล่างบ่
บ่เพิ่นมันตั้งแต่เฮาซื้อเอาเพิ่นบอกมาเป็นแบบนี้แหม
บอกเป็นแบบนี้แต่ว่าลักษณะการซื้อนี่ซื้อเอาเองเลยแล้วแต่สิซื้อบนซื้อล่างให้กลับนำบ่พ่อ
แม่นแม่นแม่นครับแม่น
อ๋อแต่ว่า
ผมซื้อคู่เที่ยวบ่กลับ ถึงรู้ว่าว่าบ่หาบ่กลับ
อ๋อแสดงว่าเจ้านี่ให้หลายเที่ยแล้ว
เออแม่นโอ้ยให้พ่อ หลาย 2-3 ปีแล้วพ่อกัน
กระถือประจำ
เออถึงหาว่าง่ายถึงอยู่หาบ่ถอบ่ซื้อกลับทางเสียก็บ่ซื้อลางว่าง่ายเงินบ่พอ
โอ้เข้าใจแล้ว เพิ่นให้ถือประจำแต่ว่าพ่อบางทีซื้อเลขบ่กลับ
เออ แม่น
บางทีก็ซื้อแตะบนมันออกล่าง
เออ
อ๋อถ้าบ่อยากพลาดอีหลีต้องซื้อบนซื้อล่างซื้อกลับนำ
แม่น
อ๋อเลขเพิ่นสิเป็นแบบนั้น แต่ว่าเลขเพิ่นบ่ให้หลายคูณบ่พ่อ
บ่บ่
แต่ว่าคันถืออีกนี่งวดต่อไปนี่ก็มีเบอร์โทรเพิ่นอยู่บ่ค่ะ
บ่มีแต่พวกอันเขาไปเอาอย่างนี้
เวลา อ๋อเขาไปเอาเองอยู่ขอนแก่นมันบ่ค่ะ
เออเพราะว่ามันมีเวลาไปก่อน
ค่ะ
ขอนแก่นอยู่
อ๋อไปงวดละเที่ยสองเที่ยจังซี่บ่พ่อ
เออ
แต่ว่าใกล้ๆมื้อมาเพิ่นเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่
บ่บ่บ่ บ่นี่ที่เห็นเหมาบ่มีเปลี่ยนแปลง
เที่ยเดียวแล้วเลย
เฮ็ดได้แล้วเลย
ก็ดีแท้
เออจังว่า
แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้ ตัวใดก็พ่อเว้าไม่
9229นี่แหละ
9229นะคะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันงัวพ่อก็ไปไกลแล้วนะคะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะรบกวนพ่อสักนี่แหละค่ะเพิ่นย่านงัวเพิ่นไปกินเขาชาวบ้านนะคะเพราะว่าหน้าแถวนี้เพิ่นเป็นหน้าวานเขานะคะนนทิยากับทายทำให้เป็นแค่แนวทางนะคะเด้อเบิ่งบรรยากาศน้ำกันนะคะท้องไร่ท้องนานะคะ แถว ภาคอีสานจังหวัดกาฬสินธุ์จะเป็นแบบนี้นะคะน้ำเต็มทุ่งเต็มนาก็เจ้าก็เริ่มจะว่านเขากันนะคะ ในคลิปนี้ก็มีเลข2992ของพ่อเวนะคะ เพื่อนเพื่อนหายมานะคะ จากขอนแก่นถูกแทบทุกงวดนะคะ บางครั้งกับเขาบนบางครั้งกับเขาล่างงวดนี้จะเป็นบนหรือเป็นล่างจะออกแบบใดเราก็ค่อยมาติดตามน้ำกันนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะจดใส่กระดาษให้เด้อค่ะเด้อกันลืมเพื่อว่าจะแคปหน้าจอได้นะคะ อย่างน้ำง่วงง่วงก็ไปไกลแล้วนะคะ นี่นะคะเลขพ่อเวนะคะพ่อเวไหมาเพื่อนไหมาจากขอนแก่นนะคะ เขาประจำงวดนี้เพิ่นก็ไหหางเดียวนี่นะคะ9229นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้กันลืมนะคะ ไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนนทิยาทายทำให้เป็นแค่แนวทางนะคะ เห็นเลขเพิ่นหน่อยนะคะก็ขออนุญาตเพิ่นเอามาลงช่องนะคะ ออกช่องออกสื่อนะคะ จะใช่หรือจะใกล้เคียงเราก็ค่อยมาติดตามน้ำกันนะคะ บางครั้งเลข9กับเลข6ก็เป็นเลขคล้ายๆกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวก็จะถ่ายให้เห็นบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วก็จะถ่ายเป็นเห็นตัวเลขเป็นพักๆนะคะ เพราะว่าหนึ่งคลิปขึ้นไปคือ10 นาทีนะคะ พอแล้วก็ เว้าหลายบ่ได้งัวเพิ่นจะไปกินข้าวนะคะก็เจ้าว่านเขานะคะ บางทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นก็ว่านเขานะคะ ถ่ายเห็นบรรยากาศนะคะ บางคนก็ อยู่จังหวัดนี้แต่ว่าไปทำงานนะคะ ไปทำงานอยู่ต่างประเทศหรือไปทำงานอยู่ ต่างจังหวัดบ่ได้กลับมาบ้านนะคะนนทิยาก็เป็นสื่อ กลางนะคะถ่ายให้เห็นบรรยากาศ น้ำกันนะคะ บางคนก็ คิดถึงบ้านคิดฮอดบ้าน แต่ว่าบ่มีโอกาสจะมาเยี่ยมบ้านนะคะนนทิยาจะถ่ายให้เบิ่งนะคะเด้อแถวบ้านเฮาก็มี เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ด ไร่อ้อยนะคะเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันสำปะหลังนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นี่หลักๆ คือเฮ็ดอ้อยกับเฮ็ดมันนะคะ เฮ็ดไร่มันไร่อ้อยนะคะ แล้วก็เฮ็ดนานะคะ สามอย่างนี่นะคะ ที่เพิ่นเฮ็ดเกษตรกันนะคะ แต่ว่าจังหวัดอื่นนนทิยาบ่รู้นะคะ แต่ว่าหลักๆอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นี่คืออ้อยกับมันนะคะ ที่เป็นราคาอยู่ตอนนี้คือมันกับอ้อยสองอย่างเขานี่ราคาบ่ดีเด้อค่ะเด้อ
มีตามีวอครับเกิดเราคอยงอครับ
นะคะ
บ้านนั้น
นะคะ ในคลิปนี้ก็มีเลขพ่อเวนะคะ เลขพ่อเวงวดวันที่ 16 มิถุนา 2565 นะคะ งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นก็ถืก 0220 นะคะ งวดนี้เป็นแบบนี้นะคะ เลขเพิ่นบ่หลายโต นนทิยาคิดว่าเป็นตาลงทุนนะคะ สำหรับผู้ใดทุนหน่อยนะคะ 2992 นะคะ อาจจะเป็น ถ้ากลับหัวอาจจะเป็น 2662 นะคะ นนทิยาทายทำให้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นนทิยาจะขอยุติเลขพ่อเวนะคะ ในงวดวันที่ 16 มิถุนา 2565 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคดี สวัสดีค่ะ